ไม่ไม่ใช่สิใช่หมดเลยใช่ใช่หมดเลย
ใช่ป่ะใช่ป่ะ ใช่ป่ะ
ไม่ใช่
ใช่ใช่ใช่
โอเค
ไอ้ใช่ไปเถอะ
อันนี้ที่ถือถุงให้เราไง
อ่า
ไหวไหมปอนไอ้พี่เอายาพาราให้ปอน
เขาให้เขาใช่ไปหน่อยเราต้องการมวลชน
โอเคอ่ะเกมมาดูของเราเกมแรกมีอยู่ว่า
ว่า ให้ทุกคนนะครับ ยกแก้วที่ตรงหน้าขึ้นมาเลยครับ
ขึ้นมาเลยไป
ยกขึ้นมาเลย
ยกเลย
ยกขึ้นมา
ยกเลย
ยกขึ้นมาครับ
ยก
ยกขึ้นมา
ยก
ไม่ยกนี่ไม่ยกก็ถือไว้ในมือก็ได้เฮ้ยเรามีผู้ร่วมเล่นเยอะผู้ร่วมเล่นเราเยอะ
ยกขึ้นมา
ยกขึ้นไปก่อนนะครับ
ยกขึ้นไว้นะฮะ
เยอะยกนะครับ
มัน
แล้วยกมาทำไม
มันง่ายนิด
อ่า
มันชนะตรงไหน
เดียว มันง่ายนิดเดียวแค่ว่าใครที่ยกแก้วด้วยมือข้างซ้ายตกรอบ
ดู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 
ไม่เปลี่ยนนะครับ
ดูเพื่อน
ไม่เปลี่ยนนะฮะ
ดูเพื่อนข้างๆโอ้โหนี่ตกรอบทั้งแถบเลยเนี่ย
ข้างขวาข้างขวา
ไอ้ข้างขวาถูกแล้ว
ข้างขวาดู
พี่ปอยาพาราก่อนนะฮะ
ผมว่าน้ำขิงมาก่อนดีกว่าตอนนี้
ข้างซ้ายตกรอบอ่ะข้างขวาก่อนมีป่ะข้างขวามีน้องของน้องนี่โอ้โหได้ด้วย
ไม่มี เดี๋ยวเดี๋ยวน้องน้องนี่ชื่ออะไรครับผม
น้องเปิ้ล
น้องเปิ้ลน้องเปิ้ลเดียวดายนะฮะ
น้องเปิ้ลเจอรี่น้องวาย
น้องเปิ้ล อ่า
ใครตกรอบแล้วหนึ่งคนใช่ไหมฮะตอนนี้
เอาแก้ววางได้
คุณแม่สู้เพื่อลูกนะฮะ
คน
เราดูนะครับใครยังอยู่ใครยังอยู่นะครับ
อ่ะใครที่ยังอยู่เนี่ยยกมือหน่อยสิคะใครที่ยังอยู่
อ่านู้นยังอยู่ตอนนู้นยังอยู่
อยู่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอเค
นะครับ ไม่มีใครอยู่แล้ว
เกมต่อไป
เดี๋ยวต่อไปว่า
ครับ
ให้หยิบแบงค์ขึ้นมาในกระเป๋าของท่าน
หนึ่งใบ
หนึ่งใบ
แบงค์อะไรก็ได้
หยิบแบงค์มาเลยครับ
อ่ะ
แบงค์กาโม่ไม่ต้องนะฮะ
เย้
แพ้กันเล่นกันโถแพ้ แม่
โยนจริงเข้าไป
ได้เลย
โยนเย้
หยิบออกมาเลยครับ
อ่ะมีน้อยมีมากก็ยกกันไป มีน้อยมีมากก็ยกกันไป
หยิบออกมาฮะแบงค์สิบ
ใบเดียว
จริงๆมัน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 สื่อถึงแบบฐานะทางการเงินด้วยนะเวลาเราหยิบแบงค์เบิร์กอะไรขึ้นมาครับ
จริงพี่
อ่า
นะ
ยี่สิบแบงค์เก่าแล้วขาดด้วย
เดี๋ยวหยิบหรือยังครับหยิบหรือยังครับ หยิบทางทางฝั่งนี้ของเราฝั่งนี้ของเราด้วย
อ่ะไหนไหน
หยิบมาใบเดียวนะฮะ
ใบเดียวใบเดียวนะ
ไม่เอาไว้แลกนะครับ
ใบเดียวใบเดียวนะครับแล้วเดี๋ยวติดตามชมคำเฉลย
คำเฉลยอยู่นี่
นี่ไงเขามี
แพ้
ไอ้มาแล้ว
ใครที่ชูแบงค์ ห้าร้อยกับหนึ่งพันตกรอบ
โอ้โห
พวกฐานะดีๆตกรอบเลย
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
เข้ารอบทุกคน
จริงๆเราต้องดูเศรษฐกิจนะเวลาจะเล่นเกมเล่นอะไรแบบเนี้ย
ต้องดูด้วยนะ
ต้องแบงค์ยี่สิบแบงค์ห้าสิบก็ได้
อันนี้ก็เข้ารอบหมดเลยเนี่ย
อันนี้แบงค์ร้อยตกรอบนะไอ้แบงค์ร้อยเข้ารอบเข้ารอบกันหมดเลย
ไหนไม่ตก เข้ารอบ
เอารอบหมดเลยเห็นไหมบอกแล้วต้องดูเศรษฐกิจนิดนึง
เออสนุกดี
มันไม่มีใครตกรอบเลยอ่ะ
อ่ะนี่คือคือทุกคนดูดีนะฮะ
ใช่
อืมทุกคนดูดี
ตอนนี้นะคะมีชื่อพี่ปออยู่ใต้เก้าอี้ใครมีชื่อพี่ปอออกรับของรางวัลเลยครับผม
อ่า
เฮ้ยหมดจริงๆเหรอ
อ่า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 
ปอทฤษฎี
สงวนสิทธิ์ที่นั่งที่เฉ พาะนั่งนะครับที่ไม่ได้นั่งเราไม่ให้
ปอทฤษฎี
อาหาให้เจอนะฮะ เจอไหมครับ
ปอทฤษฎีมีคำว่าปอทฤษฎีอยู่ใต้เก้าอี้ครับ
อ่า
มีไหมฮะ
อ่านี่เป็นการปลอมครับอ่าขึ้นมานั่งเหมือนกันอ่ะ ปลอม
วอร์มวอร์มผม
เห็นหน้าเห็นหน้าอย่างนี้ไม่น่าไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นคนอย่างนี้
รีแลกซ์ตื่นตัวกันแล้วนะ
อันนี้ผมไม่เกี่ยวนะเมื่อกี้
อ่ะอันนี้อันนี้เรื่องจริงแล้ว
อ่ะ
ขอเชิญทุกท่านวางช้อนและส้อมก่อนนะคุณน้อง
วางช้อนและส้อม
คุณแม่ แป๊บเดียว มายืนอยู่ข้างปอคนที่คนที่เข้ารอบเมื่อกี้นะมายืนอยู่ข้างปออ่ะปออยู่ตรงกลาง
เอาอยู่ตรงกลางมามายืนอยู่ข้างๆผมแล้วครับ
อ่ะมายืนอยู่ข้างๆนะครับผมน้องเปิ้ลด้วยน้องเปิ้ลด้วยมา
มาครับน้องครับ
อ่ะน้องเปิ้ลมาน้องเปิ้ล
คุณพี่โชว์แบงค์เมื่อกี้ด้วยนะครับผมยังจำได้นะครับแบงค์ร้อยที่เข้ารอบเมื่อกี้นะเป็นแบงค์ยี่สิบนะครับ
อ่ามายืนอยู่ข้างปอเลย
วันนี้คือคนเข้ารอบเหรอเนี่ย
คนเข้ารอบเยอะเลย
อ่าโอเคยืนข้างๆผมแล้วใช่ไหมครับครบแล้วใช่ไหม
ครบหรือยังครบหรือยังครบแล้วนะ
ฝั่งนี้คือฝั่ง ขวามือมือขวา อันนี้คือฝั่งซ้ายมือ
ซ้ายมือ
คำตอบอยู่ที่
คำตอบมีอยู่เว่
เว
ว่า
ใครอยู่ใกล้ อ้าว
ใครอยู่ใกล้ปอ
อ่ะอ่ะ
ขอโทษทีขอโทษทีคือคืองานมันชุกนะครับช่วงนี้งานมันชุกเราเราเปลี่ยนชื่อไม่ทัน
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
เอาใหม่เอาใหม่
อ่าใครอยู่
ใครอยู่ใกล้
อยู่
ใกล้ปอ
ปอ
เอาเด็กเขินเลยกดผิดกดถูกเลยทีนี้
ที่สุด ทางซ้ายและทางขวา ตกพี่ครับพี่ครับพี่ยังหาที่เจอหรือยังฮะคือแบบคืออยู่ข้างหลังแล้วยังอยู่อย่างนี้จริงๆอยู่อย่างนี้
ค่ะคำตอบมีว่าใครยืนอยู่ใกล้ปอนะคะทางซ้ายและขวาใกล้ที่สุดใช่ไหม
ใกล้สุด
ตกรอบไปนั่งเลยค่ะพี่
ไปนั่ง
อ่าเพิ่งตกรอบสองคนหนึ่งนะรอบนี้
ไปนั่ง อ่าไปนั่งไปนั่งกินกันต่อ
อาทีนี้เราเหลือแล้วเราเหลือแล้ว
อ่ะเหลือเหลือ
และในตรงนี้เหลือเท่านี้
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
คำถามสุดท้าย
อ่า
รอรอทำงานทำงาน
ไม่ต้องมายุ่ง
แป๊บนึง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 กำลังสนุกอ่ะ
ใครที่ผมสั้นที่สุดเข้ารอบ
ใครผมสั้นใครผมสั้นที่สุด
ชนะเขาบอกใครบอกเจ้าชนะ
เย้
ชนะ
อ่ะผมยาวไปเลยผมยาวไปนั่งเลย
เอาแล้ว
อ่ะ
ไปนั่งเลยไปนั่งเลย
เอายาวผมอย่างนี้ผมยาว
และในวันนี้
อ่ะ
เขาคนนั้นได้ชื่อว่า
ว่า
คุณชาย
เชอรี่อ่ะ
คุณเชอรี่
อ่ะ
จาก Wrangler
จริงๆแล้วคุณเชอรี่กับลูกสาวเนี่ยคือรับรางวัลจากของเราไปเยอะมากเลยนะครับเกรงว่ารถที่เอามาจะไม่มีที่ใส่ของนะฮะ
เอากระบะมาเรียกกระบะ
เอาไปขายเอาไปขายต่อนะฮะ
โอเคครับผม เดี๋ยวผมให้คุณเชอรี่ด้วยนะครับ
อ่ะ
ก็แค่นั้นเองง่ายๆ
นี่แค่เป็นแบบว่าขำๆสบายๆที่อยู่ตรงนี้แต่ทำให้ตอนที่จะรักให้ตายรักเธอต้องทำอะไร ก็ต้องรักกันทุกทีซึ่งกันและกัน จะรักไป
ถ้ามาถึงแค่นี้แล้วไม่ต้องลาเลยครับผมนะครับ ต่อไปเลย
ใหญ่เลยเนี่ย
เต็มที่เลย
นะ
อ่าแจกรางวัลแจกรางวัล
อันนี้อันนี้ลูกแม่ใช่ไหมคะลูกแม่เหรอคะ เอาไม่เต้น
แม่แม่อยู่ไหนฮะแม่อยู่ไหนฮะแม่อยู่
สุดยอด
แม่อยู่ไหนแม่บอกหอมไป
ไหน
อันนี้แค่ตัวลูกนะครับแต่เจอตัวแม่หนักกว่านี้นะฮะ
เลย
ผมขอบอกก่อน
มาแรกมาเลยแม่ไม่พี่อิมคือเต้นไม่เป็นเปิดใจเยอะโอ้โหแรงกว่าเพื่อนเลย
อ่า เต้นเป็นนะเต้นได้
อ่าโอเคครับผม
อ่ะแล้วของรางวัลไปเลย
แล้วก็รับของรางวัลไปเลยนะครับส่วน ไม่ต้องเอาใช่ไหมเอามันอย่างเดียวใช่ไหมฮะโอเคครับเอามันอย่างเดียว
เอาเอามาดิมาดิ มาเลยมาเลย
โอเคครับไหนเอ่ย
อิมไปไหนอะพี่อิมอะ พี่อิมอิมหายไป
ธรรมดาไม่พิเศษ เป็นคนที่เดินดิน อย่างคนทั่วไปไม่ได้ดีทำไมอย่างเงียบสิครับผมเขินนะคนไหน มีแค่ใจดวงเดียวให้เธอ ก็เป็นเพียงคนคนหนึ่งไม่เลิศเลอ แค่บังเอิญมาเจอเธอแต่ไม่รู้ทำไมยิ่งใกล้กัน ก็ยิ่งหวั่นไหว อยากค้นใจเธอดูสักครั้ง หากบังเอิญถ้าเธอต้องการใคร หากวันใดถ้าเธอนั้นอ่อนแอ ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัว จะไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคยจะดูแลอย่างดี เป็นโรคประหลาดมากถ้าเรายื่นไมค์ไปจะไม่มีคนร้อง ความรักเธอ มากสักแค่ไหน โปรดไว้ใจฉันดูสักครั้ง หากบังเอิญถ้าเธอต้องการใคร หากวันใดถ้าเธอนั้นอ่อนแอ ให้ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัว จะไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคย จะดูแลอย่างดี ก็ต้องขอขอบคุณนะครับนี่พูดแบบว่าเหมือนกับว่าวันนี้นะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ได้มาร่วมกันทำความดีในวันนี้นะครับ เพราะมันเป็น dead air สำหรับนักร้องมากไม่รู้จะทำอะไรนะครับตอนนี้ฮะ ก็หวังว่าจะมีโครงการดีๆอย่างนี้อีกมามาเจอกันหน่อยนะครับ
ฉันดูแลเธอ
รักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัว จะไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคยจะดูแลอย่างดี เธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัว จะไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคยจะดูแลอย่างดี ขอต้อนรับแขกผู้มีเกียรติที่เพิ่งเข้ามาใหม่เมื่อสักครู่นี้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ โอ้ยมาไม่ทันเราเล่นเกมนะครับที่เพิ่งเข้ามาไม่งั้นสนุกกับเราแล้ว
อ่าโอเคนะฮะสุดยอดนะพี่ปอเดี๋ยวว่าก่อนจากกันนะสุดท้ายท้ายสุดจริงๆนะฮะเดี๋ยวให้พี่ปอเนี่ยฝากผลงานกับแฟนๆหน่อยละกันครับ
ฝากผลงานนะครับกับแฟนๆครับ
อ่า